สสปูอัดชัยยามพวานที่ถูกศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับในข้อหาหนักเจ้าตัวยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาลั่นไม่ได้พร้อมตั้งคำถามกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่คิดว่าผมจะหนีหรือไม่อย่างไรและผมจะหนีทำไมรอบนี้ผมไม่ยอมผมสู้แน่นอนในกระบวนการยุติธรรมแน่นอนว่าประเด็นนี้มีเหล่าคนดังร่วม action แทบเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็จี้ปูอัดลาออกสสเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคนแรกปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์เฟซบุ๊กว่านายชัยยามพวานควรรับผิดชอบด้วยการลาออกจากสสหากยังไม่ยอมลาออกที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต้องมีมติอนุญาตให้ส่งตัวไปทำการสอบสวนในฐานะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาถ้าเป็นการกระทำความผิดอาญาในฐานะส่วนตนไม่เกี่ยวกับการแสดงความเห็นหรือการปฏิบัติหน้าที่และเป็นความผิดร้ายแรงผมเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรควรมีมติอนุญาตให้นำตัวสสที่เป็นผู้ต้องหาไปดำเนินคดีคนที่สองคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยบอกว่าเราต้องการผู้แทนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและต้องมีผู้สูงกว่าคนทั่วไปซึ่งกรณีของสสปูอัดไม่ใช่ครั้งแรกสสไม่ควรมีพฤติกรรมแบบนี้ยิ่งก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันถ้าปูอัดเห็นว่าตัวเองมาจากประชาชนควรมีสำนึกและรู้สึกว่าได้ทำผิดต่อประชาชนจึงอยากเรียกร้องลาออกโดยไม่ต้องรอกระบวนการยุติธรรมไปต่อสู้แสดงความบริสุทธิ์ในฐานะคนธรรมดาไม่ต้องใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มครองคนที่3เดียคติยาสวัสดิผลสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยโพสต์ว่าหากศาลตัดสินว่าเป็นเรื่องจริงนอกจากจะเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายและหลักศีลธรรมทางสังคมแล้วยังกระทบต่อเกียรติภูมิของสภาผู้แทนราษฎรเดียขอเรียกร้องให้สสคนดังกล่าวลาออกทันทีเพื่อออกไปใช้สิทธิ์ต่อสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายให้เสร็จสิ้นจนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดอย่างเป็นทางการเพื่อไม่ให้สถาบันของผู้แทนราษฎรต้องมีรอยด่างพร้อยจากข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเช่นนี้คนที่ 4 ลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคประชาชนจี้ปูอัดลาออกสสเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขอเพื่อนสสอย่าปกป้องสร้างบรรทัดฐานใหม่ร่วมกันโดยพฤติการเช่นนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกแต่เกิดซ้ำๆหลายครั้งในหลายกรณีจนทำให้อดีตพรรคก้าวไกลลงมติขับออกจากพรรคแต่จนแล้วจนรอดก็ยังเกิดซ้ำขึ้นอีกถือเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และไม่ใช่ประเด็นส่วนบุคคลของผู้แทนราษฎรแต่เป็นเรื่องมาตรฐานขององค์กรสภาที่จะต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกพี่น้องประชาชนด้วยคนที่ 5 พัสลินรามวงศ์สสกทมพรรคประชาชนโพสต์เฟซบุ๊กว่าขอประณามการกระทำอันป่าเถื่อนและไร้ซึ่งมนุษยธรรมนี้นายชัยยามพวานเคยมีประวัติละเมิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรงเคยถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลจากพฤติกรรมคุกคามทางเพศแต่ยังคงสามารถย้ายไปสังกัดพรรคไทยก้าวหน้าและดำรงตำแหน่งในสภาได้ พรรคไทยก้าวหน้าต้องออกมารับผิดชอบและแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในครั้งนี้ขอให้เรื่องนี้ถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดและคืนความยุติธรรมให้ผู้ถูกกระทำคนที่ 6 ปารมีวัยจงเจริญสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนระบุว่ากรณีนี้ดิฉันคิดว่าคุณปูอัดควรพิจารณาตัวเองลาออกจากการเป็นผู้แทนราษฎรเพราะ 1 ไม่สง่างามในการเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอีกแล้วและ 2 การที่ยังอยู่ในตำแหน่งมันทำให้คุณมีอำนาจเหนือกว่าผู้เสียหายที่เป็นประชาชนคนธรรมดาและดิฉันขอเรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายดำเนินคดีอย่างเที่ยงธรรมและตรงไปตรงมาค่ะคนที่ 7 นางสาววิสารดีเตชะธิราวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าหากมีการตัดสินที่ผิดจริงจะเป็นสิ่งที่ร้ายแรงและกระทบต่อความเชื่อมั่นของสังคมต่อภาพลักษณ์ของสภาและสะท้อนถึงปัญหาความรุนแรงทางเพศขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่สำคัญต้องให้ความคุ้มครองพยานและผู้เสียหายในฐานะประธานชมรมสมาชิกรัฐสภาสตรีไทยยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ความรุนแรงทางเพศถูกมองข้ามและเรียกร้องให้สสคนนั้นลาออกทันทีอย่างไรก็ตามยังมีเจี๊ยบอมรัตน์ส่วนกระแสขอแบกปูอัดเหตุไม่เชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมไทยชี้ตำรวจเขียนสำนวนมั่วซั่วย้ำแม้ทำผิดจริงรอให้สะเด็ดน้ำอย่าชี้หน้าประณามซึ่งต้องติดตามว่าเรื่องนี้จะไป